ดราม่าเดือด หมอของขวัญปะทะ ณวัฒน์สงครามนางงามฟีเวอร์บนโซเชียล เรื่องราวร้อนแรงระอุไม่หยุดเมื่อ หมอของขวัญแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์โพสต์ชื่นชม โอปอลสุชาติช่วงศรีหลังคว้ามงกุฎมิสเวิลด์พร้อมแคปชั่นสะดุด สวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า ก่อนที่โพสต์จะหายวับ แต่ความเงียบไม่นาน ณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้อยู่เบื้องหลังเวทีมิสแกรนด์ฟาดกลับแรงผ่านสตอรี่อินสตาแกรม เนื้อหาดราม่าเต็มพิกัด เชียร์ใครไม่ว่า แต่แปลกที่เชียร์แล้วต้องแดกดันคนอื่น ระบุหมอของขวัญเคยจ้างนางงามของตนไปไลฟ์ขายของหลายครั้ง ย้ำว่าเวลาอยากได้เงินก็มาหา แต่พอจะชื่นชมคนอื่นกลับเหน็บแนม หมอของขวัญต่อกลับไม่ยอม โพสต์ยาวเหยียดอัดแน่นเหตุผลและความรู้สึก สวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า นี่คือความรู้สึกจริงๆ หลังดูมิสเวิลด์ที่ทำให้เรานึกถึงเสน่ห์ของเวทีนางงามระดับโลกอีกครั้ง ความขลังที่ตัดสินด้วยความสวย speed สมอง ซึ่งเราอาจลืมไปแล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นคือเมื่อไหร่ เรื่องปักตะกร้า หมอไม่มีปัญหา หมอปักตะกร้าทุกวันแต่หมอไม่ใช่นางงามระดับโลก ถ้าคุณเป็นแม่ค้าการปักตะกร้าคือ majority แต่สำหรับเวทีระดับโลกมันควรเป็น majority จริงหรือ นี่คือคำถามที่ขึ้นอยู่กับจริตเวทีและคนดู คุณไม่ใช่บอสหมอค่ะ หมอเป็นสปอนเซอร์หลักมิสแกรนด์กรุงเทพจ่ายเงินเป็นล้านเพื่อสนับสนุนเวทีประชาธิปไตย การปักตะกร้าคือกิจกรรมของเวทีคุณไม่ใช่การจ้างนางงามมาไลฟ์ขายของ หมอจ่ายไปล้านกว่าแต่ยอดขายได้แค่ 31,000 บาทก็ไม่ได้ว่าเพราะต่างคนต่าง win-win ถ้ารู้ว่าเวทีนี้เห็นต่างไม่ได้แตะไม่ได้ ปีหน้าหมอขอบาย สุดท้ายหมอแค่คิดต่าง เวทีนางงามควรมีมนต์ขลังของความสวย สมอง ความสามารถ ไม่ใช่ให้ business กลบความงาม แฟนคลับเดือด หมอของขวัญยังเม้นเสริม เขาเคยช่วยหมอตรงไหนนะ งง ทำแฟนๆรุมคอมเมนต์สนั่น